สวัสดีครับ วันนี้เราก็เดินทางกันไปประทับตรานะครับ ประทับตราสามอุทยานในจังหวัดสตูลนะครับ ตอนนี้ก็อุทยานที่3นะครับ อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับ1เปตรา2ตะลุเต้า3ทะเลบันเราก็ไปวันนี้ประทับตราได้3ทะเลบันจะเข้าทาง ด่านวังประจันนะครับผมจะอยู่ อำเภอ ควนโดนนะครับ เข้าเขตอุทยานแห่งชาติทะเลบัน บรรยากาศ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ อุทยานแห่งชาติทะเลบัน จะเข้าทะเลบันเลย ทะเลบันคือหลุมยุบนะครับ แล้วก็เป็นน้ำ ครับอุทยานแห่งชาติทะเลบัน เข้ามาเลยครับ อุทยานแห่งชาติทะเลบันครับ ก็จะเอาหนังสืออุทยานไปประทับตรานะครับ ถึงที่ทำการครับ นี่ตราอุทยานครับ ตรา นี่ครับทะเลบันเป็นแอ่งยุบเนาะ มันถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ มาถึงอุทยาน ทดสอบมันประทับ มา82ถึงหน้า82
นี่นะ
ครับ แล้วก็ประทับตราเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดิน นี่ครับอุทยานแห่งชาติทะเลบัน อุทยานแห่งชาติทะเลบันนะครับ นี่ครับ เป็นหลุมยุบกลางหุบเขานะครับ เดี๋ยวแยกทะเลบัน ว้าว อุทยานแห่งชาติทะเลบัน บรรยากาศรอบๆ ครับ อุทยานแห่งชาติทะเลบัน บ๊ายบาย นี่อยู่หน้าอุทยานแห่งชาติทะเลบันครับ นี่ภูเขาครับ ด่านแล้วครับ มาเลเซียครับ มาเลเซีย นี่ชายแดนไทยมาเลเซีย วังประจัน สตูลนะครับ ด่านพรมแดนมาเลเซียครับ ฝั่งเขานะ ว้าว ว้าว โอ้โห ถึงแล้ว สู่สตูล บ๊ายบาย
Okay, are you ready? While I'm in there, we tell them on the throne. Lock it in just like that.